นักธุรกิจมักคิดว่าทำประกันและขาดทุนครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าขาดทุนไม่น่ากลัวเท่าขาดคุณครับ นักธุรกิจนักลงทุนหลายคนครับเมื่อทำประกันชีวิตครับเขามักจะคำนวณทุกบาททุกสตางค์เลยครับและคิดว่าเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่นเนี่ยดีกว่า เพราะทำประกันแล้วขาดทุนไงครับ โดยลืมนึกถึงความจริงไปข้อหนึ่งครับว่าการที่ลงทุนใดๆ จะมีกำไรงอกเงย การค้าใดๆที่จะเจริญรุ่งเรืองได้เนี่ยเพราะมีคุณเป็นผู้บริหารจัดการ คุณว่าจริงไหมครับ เราอาจคำนวณความเสี่ยงต่างๆ ในการลงทุนหรือในการทำธุรกิจได้ครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่มีนักลงทุน นักธุรกิจคนใดคำนวณได้เลยครับ นั่นก็คือความไม่แน่นอนครับ ชีวิตคือความไม่แน่นอนครับ ไม่สามารถคำนวณได้ว่าจะจากไปเมื่อไหร่ครับ นักธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์ครับจะไม่ยอมให้ความไม่แน่นอนใด ๆ ครับ มาทำแผนการธุรกิจหรือธุรกิจของเขาเนี่ยพังพินาศครับ ด้วยการใช้ประกันชีวิต ปิดประตูเจ๊ง ปิดประตูเสียหายนั่นเองครับหนี้เสียหรือ NPL หรือเรียกว่า non performing loan ครับของทุกธนาคารเนี่ยเกิดขึ้นทุกๆ ปีครับสาเหตุหนึ่งที่พบได้ทุกปีก็คือ เจ้าของธุรกิจหรือนักลงทุนครับจากไปอย่างกระทันหัน ทิ้งพอร์ตลงทุน ทิ้งธุรกิจให้ร้าง ไม่มีผู้บริหารดูแลครับ ในประเทศที่เจริญแล้วครับนักธุรกิจเข้าใจเรื่องนี้ดีมากๆเลยครับเขาจะจัดสรรเงินส่วนหนึ่งทำ insurance เพื่อปกป้องทรัพย์สินชิ้นที่มีค่าที่สุด นั่นก็คือตัวผู้บริหารไงครับ ไม่มีใครวางแผนที่จะล้มเหลวครับ แต่คนส่วนใหญ่ล้มเหลวเพราะไม่ได้วางแผน คุณจะไม่ล้มกลางทางแบบสูญเปล่า ถ้าเอาประกันไปอยู่ในการวางแผนนั่นเองครับ ถ้าหากคุณยังไม่มีไอเดียเรื่องการวางแผนธุรกิจครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาครับ โทรมาก็ได้ครับ ทักไลน์มาก็ได้ ผมยินดีรับทุกสายครับ ตอบไลน์ทุกแชท ให้ณเหน่งดูแลแคร์คุณเหมือนคนในครอบครัว สวัสดีครับ